เอาละค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าขับรถกลับที่ทำงานนะคะ แต่ว่ามองบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่รั้วสวยมากๆนะคะ จะมองตลอดเลยทั้งไปและกลับนะคะ แต่วันนี้สิ่งที่แปลกไปค่ะ เราไปเจอร้านลุงเฉื่อยแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งเห็นเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ไปอุดหนุนคุณลุงได้นะคะ สำหรับแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 30 บาทค่ะ และเราก็เพิ่ม option ได้ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณลุงนะคะก็เอาแป้งแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ไปจี่กับกระทะร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมู แล้วก็ใส่ชีสของอารารี่เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ขนมปังนะคะ มันเกรียมๆแล้วมันก็กัดเข้าไปนะคะ มันจะกรอบนะคะ เราไม่ได้อัดตอนกินเนาะ แต่ว่าให้ดูตอนทำแล้วกันทุกคนดูสี หลังจากนั้นนะคะ ลุงเฉื่อยก็เอาไปเตรียมนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม on top ด้วยไข่ดาวเยิ้มๆนะคะทุกคน สำหรับแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เริ่มต้นที่ 30 บาท ถ้าใครเพิ่มชีสนะคะ ก็แผ่นละ 15 บาท ส่วนไข่ดาวก็ฟองละ 7 บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่เต็มคำ เบอร์เกอร์ลุงเฉื่อย เปิดตั้งแต่บ่าย 3 ถึง 1 ทุ่มนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะ สำหรับพิกัดนะคะ ถ้ามาทางโรงพยาบาลชนแดนนะคะ อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มาทางเพชรเนาะ ก็จะขับมานิดนึงก็จะเจอร้านคุณลุงเลยนะคะ เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบนี้นะคะ คุณลุงบอกว่าเขาจะผัด onion นะคะ หรือว่าหอมหัวใหญ่นะคะ เป็นสูตรพิเศษเลยนะคะ เพื่อที่จะ on top ลงไปบนชีสแบบนี้นะคะ ชีสก็เต็มแผ่นเลยค่ะทุกคน กินชิ้นเดียวนะคะ อิ่มแทนข้าวได้เลยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คุณลุงมีแครกเกอร์นะคะ ไส้ครีมทูน่า ไส้แยมสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ สำหรับแฮมเบอร์เกอร์ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ ซื้อเบอร์เกอร์ครบ 100 ขึ้นไป ฟรีแครกเกอร์หนึ่งคู่ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นไข่ดาวเยิ้มๆนะคะ ที่น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เรากินไปหนึ่งชิ้นนี่อิ่มยันเย็นเลยนะคะ สำหรับราคานะคะของเรานะ เริ่มต้นที่ 30 เพิ่มชีส 1 แผ่น 15 บาท แล้วก็ไข่ดาว 1 ฟอง เฉลี่ยแล้วนะคะ ก็ตกอยู่ที่ชิ้นละ 52 บาทค่ะ 2 อันก็ทั้งหมด 104 บาทนะคะ คุณลุงบอกว่าสูตรลับเนี่ยจะอยู่ที่มายองเนสนะคะ อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยคุณลุงบอกว่าอยู่ที่มายองเนสเลยค่ะทุกคน แค่เห็นนี่น้ำลายก็ไหลแล้วค่ะ ปิดไปด้วยแป้งแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ที่ย่างแบบเกรียมๆกรอบๆค่ะทุกคน จากนั้นนะคะก็เอาใส่ถุงพร้อมกินเลยค่ะ ความฟินความอร่อยนะคะ ถ้าใครอยากลิ้มรสนะคะ ก็ไปอุดหนุนคุณลุงได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณลุงเนี่ยพิถีพิถันทุกขั้น